เอา นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ ก็นี่แหละครับเรื่องความรักความเข้าใจนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อ่ามันมีหลายมือหลายตีนนะครับ <laughs> มือที่สามมือที่สี่มือที่ห้า <laughs> ขนาดคนเราเนาะ อยู่ด้วยกันมีลูกมีเต้าด้วยกันนะครับยังหย่าร้างกันได้เลยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ ในนิทานเรื่องนี้เนาะ เวลาไม่มีเงินไม่มีทองอยู่ด้วยกันได้เนาะ นิทานเรื่องนี้นะ อยู่ด้วยกันมาได้โอ้สิบแปด สิบเก้าปีอยู่ด้วยกันได้เนาะ พอมีเงินขึ้นมาครับในนิทานเรื่องนี้เนาะ ตอนไม่มีเงินโอ้นะครับนั่งซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์ไปด้วยกัน กอดแอลด้วยกันไปแอดแปดแอดแปดนะครับเนาะรักกันจะเป็นตาตายนะ ไปไหนก็ไม่ห่างนะ ไปใส่ก็บ่อยห่างบัดนี้เมื่อมีเงินมีทองมีรถมีบ้าน เออนะมีรถมีบ้านสองหลังสามหลังมีรถมีอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ อ่ามีทีวีสีตู้เย็นขาวดำนะครับพี่น้อง เอฟ ซี มีหมดบัดนี้ มีเครื่องออกกำลังกายนะครับ <laughs> เออนะครับนะ <coughs> มีทุกสิ่งทุกอย่างเลยนี่นะ มันก็เปลี่ยนเปลี่ยนไปเพราะอะไรครับ หลงละเลงครับหลงตัวเองไงครับนะ หลงตัวเองลืมกำพืชตัวเองนะครับเนาะ มันทำให้คนเรานี่ นะ ขาดความยั้งคิดนะ อ่าขาดความยั้งคิดขาดอะไรหลายหลายสิ่งหลายๆอย่างเลยเนาะ อืมนะครับนะ มันม่วนไปหนาไหม เงินบูดบ่อยากไหมก็เฮ็ดจะได้ก็เฮ็ดไหม อ่า เห็นไหม พอวันใดวันหนึ่งบัดนี้อ้าวหย่ากันบัดนี้ล้างกันบัดนี้ เออในนิทานเรื่องนี้นะ <laughs> อยู่นำกันมาสิบแปด สิบเก้าปีไม่มีความสุขได้บัดนี้ ยามอยากปะ อ่า อืม ฮะ มีสองผัวเมียอยู่กันมาห้าห้าปีเขายังแบกดันได้บ่ พออยู่มาวันหนึ่งได้บัด อืมบ่ดี บ่ดี เออ นอกใจบัดนี้ เออนอกใจ เออ อะไรอีก เออไม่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 จะคิดจะสร้างจะสาอืมนะ ไม่มีฐานะเป็นผู้นำนะ เออบ่อยากหั่งอยากรวยบ่อยากหั่งอยากมี <laughs> เขาหลงตัวเองคิดว่า อ่าคิดว่ายังมีคนจะเอาโอ้หลงตัวเองไง แต่ไม่เป็นแบบนั้นไงแต่ไม่เป็นแบบนั้นนี่แหละครับเพราะอะไรเพราะเงินไง หลงตัวเองว่ามีตัวตัวเองว่ามีเงินเยอะ นะครับเหมือนกับหยวกนี่เห็นไหม แต่ผลสุดท้ายเป็นยังไงล่ะทีนี้ แต่ไม่ดูหนังหน้าตัวเองเห็นไหม อืมไม่ดูหนังหน้าตัวเองเหมือนอีหยวกนี่ไหมอีหยวกเน่านี่เห็นไหม แต่ไม่ดูหนังหน้าตัวเองทีนี้เป็นยังไง ฝ่ายชายก็ร้องห่มร้องไห้แบบนี้ ไปทำกับมันยังไงใช่ไหมล่ะ มันจะขอโทษขอโพยไม่ไม่ให้มันขอโทษขอโพยทีนี้ เห็นไหมล่ะ อ่าแต่งขันห้าไปมันตีนเตะแบบนี้ ตีนเตะขนาดเทียนก็ไปพอเทียนแบบนี้ ดอกไม้ไปเพราะดอกไม้จานไปเพราะจาน ผู้เฒ่าผู้แก่ก็โอ้ยลงเฮือนนะบ่ทัน <laughs> เห็นไหมครับเห็นไหมล่ะทีนี้ มันเป็นแบบนี้แหละ หลงระเริงลืมตัวเอง นะ มากมาก หลงความหล่อ อ่า นี่แหละครับ กิเลสตัณหาไงครับ <laughs> กิเลสตัณหาไง ความไม่พอความมากมากไงอยากเซิงไปหน้าเห็นไหมเนี่ยอยากเซิงไปหน้าเห็นไหมนะผู้ชายบ่ได้เสียเด้อมีแต่ผู้หญิงเสียเด้อ นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ เออผู้ชายบ่ได้เสียมีแต่ได้กับได้ได้กับได้เซิงอีกบ่ได้เงินอีกบัดนี้ เห็นไหมล่ะ มันก็เป็นแบบนี้แหละครับนะ อืม อืม เอ้าดำมันก็บ่ตกแล้วนะมันด่างเนาะ <laughs> มันบ่ด่างนะมันดำนะ <laughs> เออเห็นไหมล่ะ พอบัดนี้เป็นยังไงฝ่ายชายว่าจังไดบัดนี้ ว้ายบ่กลับไปนอนคอนเดิมเด้อว่าที่ร้อยตรีหญิงสวัสดีครับ <laughs> ไม่กลับไปนอนคอนเดิมเลยเด้อบ่กลับไปหม่องเก่าเด้อบัดนี้ อ่าเห็นบ่บัดนี้เป็นจังไดบัดนี้เอา อ่าอันฝ่ายชายนี่ว่าจังไดบัดนี้สิกลับไปนอนคอนเดิมอยู่บ่บัดนี้ <laughs> เออเอาลำของเก่าบ่บัดนี้เอาลำกันไปลำกันมาอยู่หั่นล่ะเนาะ <laughs> โอ้ยแม่นข่อยบ่เอาหลีขอพี่น้อง เอฟ ซี นะ บ่เอาหัวมันแล้วครับปานนั้นแล้วก็ได้เนาะ <laughs> ไม่เอาแล้วจะเป็นหลำของเขาเนี่ยโอ้ยครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ <laughs> อ่านะมันก็เหยียบสั้นดังกันโพดเนาะครับพี่น้อง เอฟ ซี เห็นไหมล่ะ อืม คนมันคือเก่ามันก็คือเก่าแหละครับมันบ่เซากินขี้ดอกคนนั่นน่ะ อ่าคนไหนผิดสัญญาคนนั้นโดนแน่ๆบ่ ฮะ คนเฮาบ่เซากินขี้มันเคยเฮ็ดจั่งใดก็จั่งซั้นแหละครับสันดานเป็นจั่งซั้นเนาะ <coughs> แล้วสันดานเป็นแบบมันเลิกไม่ได้มันอยู่ฝังอยู่ในจิตใต้สำนึกพุ่นน่ะ อืมในสันดานนั่นน่ะไม่ใช่อ้อย โพดโพคักเนาะอ๋อมันหิวเนาะ ถ่านไฟเก่า อ๋อมันก็คือเก่า <laughs> บ่โอ้เอาหญ้าไปใส่ให้ลุกบัดนี้ โอ้เพิ่น ปานตอปานตอไม้บักไหลไปทายน่ะบ่เอาขี้เหงื่อไปใส่ลุกวุบ <laughs> มันก็สิหมจังแหละควันคุยคุยคุยอยู่นั่นถ่านไฟเก่าเนาะ <laughs> เออเห็นไหมพี่แอนสวัสดีครับนะยายอ้อยสวัสดีครับยายอ้อยเนาะ พี่ลงกรสวัสดีครับคุณอัดเนาะสวัสดีครับคุณพอใจนะ <coughs> สวัสดีทุกคน อ่ามันก็เป็นแบบนี้แหละครับ พี่น้อง เอฟ ซี หลงตัวเองไง ว่ามีเงินมีทองอย่างงั้นอย่างนี้แหละครับ ไปแหละครับทีนี้นะ เป็นยังไงแหละทีนี้ อืม อันนี้แหละ นะ บ่กลับมาค้อนเก่าแล้วบ่กลับมาค้อนเดิมแล้ววันนี้ <laughs> คิดว่าอะไรจะได้ผู้ชายในเครื่องแบบ <laughs> อืมนะครับเนาะ อยากได้ผัวเด็ก อยากได้ผัวเด็ก <laughs> อยากได้ผัวเด็กอ๋อมีแฟนเด็กต้องมันตรวจเช็คร่างกาย <laughs> พี่นิรนามสวัสดีครับอ๋อนะ มีผัวเด็กต้องมันตรวจเช็คร่างกาย <laughs> อย่าหูไปหน้าอย่าเอาตาไปไล่ <laughs> เป็นจะไหนล่ะวันนี้เป็นจะไหน นะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะ อ่ามีเมเด็กต้องมันตรวจเช็คร่างกาย <laughs> นี่แหละเนาะอืม มันบ่เอาหรอกอะไรเก่าๆอ๋อ ไม่ไม่อะไรก็เอา แต่พอเก่าเก่าอะไรก็ยี <laughs> ความรักก็เหมือนเสื้อตกสีแม่นบ่ <laughs> นี่แหละความรักมันก็เปรียบเหมือนเสื้อนี่แหละ เหมือนเสื้อตกสีครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ มันไม่เหมือนของใหม่ได้ มันจูบจิ้วๆเด้อ <laughs> เออมันไม่เหมือนของใหม่ได้ครับพี่น้อง เอฟ ซี มันจูบจิ้วๆเด้อนะ เออนะ อันไหนก็บ่ว่าหยังล่ะมันใหม่มันเฮือเท่าใดแม่นบ่ แม่นบ่พี่เอ็น <laughs> เออ มันเฮือเถอะเด้อของใหม่น่ะเออนะครับ ลองเก่ามันบ่งกว่าอุ้ย <laughs> แม่นบ่คุณลานาสวัสดีครับนะ